วันนี้โอกาสดีมาก คิดถึงยายปัน ก็เลยแวะไปเอาส้มตีน ยายปันก็จำได้ ก็เลยแถมหม่ำมาให้ ให้พี่ชวลิต ตีศรีได้ถ่ายรูปกับยายปัน ดีใจมาก ท่านผู้ชมที่เคารพครับ อาจจะเพราะด้วยเมื่อวานนี้ เราได้พากันขึ้นไปที่ผาด่าง มาลองจิบไวน์ชมตะวันรอนที่อ่างเก็บน้ำของบ้านห้วยหีบ แล้วก็จะได้ชมพระอาทิตย์ตกเหลี่ยมเขาภูพาน พระอาทิตย์ลับเหลี่ยมเขาภูพาน แล้วเราก็จะได้เห็นบรรยากาศที่สวยงามของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ ตะวันงามลับฟ้า มองผาด่าง หายอ้างว้างรันทดหรือโศกสันต์ ตะวันลาลับภูพานไปไม่นานวัน ทิวาพลันกับเลื่อนเคลื่อนเป็นราตรี ตะวันส่องต้องภูพานลับเหลี่ยมเขา ลมพัดมาหัวใจเราช่างสุขี มองพลิ้วน้ำเคลื่อนพลิ้วไปในวารี ชีวิตนี้สุขใจเมื่อได้มามองผาด่างห้วยหีบเอ้ย
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงหนองหานหลวง FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการสไลโสเล ดำเนินรายการโดยท้าวไซย คำเลาะ
กันมา ท่องเที่ยวนะครับ ผู้ว่าแต่บ่ได้ขึ้นผาด่างดอก มาบ้านห้วยหีบนะครับ แต่พอมาถึงแล้วก็อึดอยากปากหมองครับ บ่มีถ้วยบ่มีจอกบ่มีแก้ว ก็เลยนำอาหารพากันมากินกัน แต่ว่าคนขี้ทุกข์พวกนี้มากินไวน์นะครับ บ่ได้ธรรมดา
แม่นหยังกับแกล้มเนี่ย หม่ำยายปัน
กับแกล้มแบบมันยายปัน
แล้วก็ส้มตีน
ส้มตีนยายปัน
แล้วก็นะครับ ข้าวหน้าหมู
ข้าวหน้าหมู
มาจากงานศพ
มาจากงานศพ
แล้วก็
ไวน์นะครับ
มันบ่มีแนวกิน
มันบ่มีแนว มันก็สิไปซื้อเหล้าซื้อยาผักคือแพง
มันแพง เฮาก็เลยกินโรเบิร์ต
ซื้ออันนี้มากิน
มอนดาวี Private Selection Private แปลว่าส่วนโตได้ อันนี้นะ อันของแคลิฟอร์เนียปี 2018 มันทุกข์
มันทุกข์
บ่มีหม่องอยู่หม่องกิน
ไปเฮ็ดได้
ถ้วยจานก็บ่มี นี่ นี่ นี่
ทุกข์ยากปากหมองกันนั่งกินนี่นี่แหละเนาะ
เอ้า ครอบเพิ่นแล้ววะ
บอกแล้ว บอกเจ้าที่เจ้าทางแล้ว เพิ่นเอา บอกเพิ่นแล้วได้กันไว้แนวค่ะ เพิ่นบ่กินแต่เฮาได้ เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็ให้เพิ่นกินนำครับ
เจ้าปู่ผาด่าง
ปู่ผาด่าง ปู่
มาได้
นั่นมากินนำกันเด้อครับ ดินแล้วครับ
ต้องไปทางใน มันจึงบ่ล้ม เฮ็ดจั่งใดจึงสิบ่ล้ม
อันนี้ก็จอกไวน์นะครับ อันนี้ก็จอกไวน์ครับ
อ่ะ ตำ เอลิส
ตำจอกกันครับ สองน้อง
ตึงแปง
ครับ <laughs> เอา
โอ้ นิ่มไป แต่ยังบ่คืนชีพ
โอ้โห
ยังบ่คืนชีพ โอ้ย ลืมหมากพริกหน่อย